โลโลเทส
สวัสดีครับท่านผู้ชม7โมงเช้า700วินาที พบกับผมนายสรพลาดพลาดทุกอย่างกับรายการคุยยามเช้าถึงยามเย็น ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน เรามาดูข่าวจากต่างประเทศกันนะครับ นี่ก็ครบ1 เดือนแล้วนะครับที่อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศและทางบกใส่ฉนวนกาซาทำให้มีผู้คนได้รับบาดเจ็บเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และผู้ก่อการร้ายฮามาสจะมีแผนการตอบโต้อย่างไรและจะใช้ระเบิดในการฆ่าอีกหรือไม่เราไปชมรายงานสดจากคุณมูฮัมหมัดเดนบูดูครับ
ครับคุณสารพาดครับตลอด1 เดือนของการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลขณะนี้ยอดผู้บาดเจ็บในฉนวนกาซาเพิ่มขึ้นเป็น100กว่าคนเสียชีวิตไปแล้ว 1,900 คนและในจำนวนนี้ ก็รวมถึงเด็กอีก400กว่าคน คาดการณ์ว่าอิสราเอลจะมุ่งเป้าโจมตีไปที่สตรีและเด็ก
แล้วทำไมผู้ก่อการร้ายฮามาสถึงใช้เด็กในการล่อมนุษย์หรือว่าต้องการความสงสารจากประชาคมโลกหรือว่ายังไงครับ
ถ้าจะปักใจเชื่อตามสื่อยิวทุกอย่างแล้วจะส่งผมมาที่นี่ทำไมล่ะ ไม่มีใครอยากให้ลูกหลานตัวเองเป็นบังเกอร์หรอกนะครับแต่จะให้ทำยังไงได้ในเมื่อแผ่นดินถูกปล้นจนไม่มีที่ซุกหัวนอนอยู่แล้ว และได้มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่า มีมัสยิดหนึ่งอย่างน้อย161หลังในฉนวนกาซาที่ถูกทำลายจากการโจมตีของพวกยิวซาออนิสต์ มัสยิด41แห่งถูกทำลายเสมือนไม่เคยมีมัสยิดอยู่ที่นั่นมัสยิดและมัสยิด120แห่งที่ยังมีความช่วยเหลือ
เรามาดูข่าวในประเทศไทยกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่ชาวบ้านที่สุพรรณบุรีได้พบคางคกแฝดให้หวย2 งวดแรก ชาวบ้านที่ตำบลหอยแครงหอยแมลงวันได้นัดกันไปขอเลขเด็ดเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากในเวลานั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เอางั้นถ้าอย่างนั้นเราไปชมโฆษณากันสักครู่นะครับ
<laughs> อัสสลามุอะลัยกุมครับแม่ ครับ ผมก็สบายดีนะครับ อาหารเหรอครับ ก็พอทานได้ฮะ ชาวบ้านที่นี่เขาอดมื้อกินมื้อ เขายังทานได้เลย แค่นี้สบายมากครับแม่ ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ อัสสลามุอะลัยกุมครับแม่
โกซัร โกซัร ลูกอยู่ไหนลูก โกซัร เป็นอะไรมากไหม เจ็บตรงไหนมากไหมโกซัร นี่อาบีได้โรตีมาแผ่นหนึ่ง ไป เรารอดตายแล้วลูก ไปเราไปกินกัน โกซัร กินซะ
อบีกินก่อนเถอะหนูยังไม่หิว
ไม่หิวก็ต้องกินลูก ลูกจะได้มีแรง วิ่งหนีระเบิดไอ้พวกยิวนั่น กินซะ
อบีกินก่อน
อย่าดื้อสิเกาซัร
อบีกินก่อน
อย่าดื้อสิ
อบีกินอบีไหนอบีบอกว่ามุสลิมเป็นพี่น้องกัน
ก็ใช่สิลูก ผู้ศรัทธา เป็นพี่น้องกัน หากส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บ ส่วนอื่นก็จะเจ็บปวดด้วย
แล้วเขาจะรู้ไหมว่าเรากำลังจะตาย
ไม่ ไม่ลูก
รู้สิครับ พี่น้องทั่วโลกเขารู้เหตุการณ์ในกอซาเป็นอย่างมากเลย เรามีการรายงานข่าวแทบทุกวัน ผมเป็นนักข่าวมุสลิมจากไทยแลนด์ครับ น้ำหน่อยไหมครับ น้ำหน่อยไหมครับ
ยะซากัลลอฮ์ครับ
คุณนักข่าวครับแล้วเขารู้เรื่องของเราแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับ
พี่น้องที่ไทยแลนด์เจ็บปวดกับสภาพศพเด็กในกอซาเป็นอย่างมากเลย โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมในโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการแชร์ภาพต่างๆจนเกิดเป็นกระแสใหญ่โตเลยนะ หลายองค์กรได้มีการระดมทุนส่งมาช่วยเหลือทางนี้เลยนะครับ
คุณแน่ใจเหรอครับคุณนักข่าว ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหมด
ผมมั่นใจ ที่ผมรู้จักส่วนใหญ่ล้วนเจ็บปวดในฐานะเรือนร่างเดียวกันทั้งนั้น
แล้วคนที่คุณไม่รู้ล่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เยาวชนกลุ่มหนึ่งเขาคิดอย่างไรในการบอยคอต คุณคิดอย่างไรในการบอยคอตครับ
Gapo kami kak tak kena nyasai to.
อ่ะ บอยคอตเหรอ ก็คือ กป อ๋อก็คือเป็นการเลิกซื้อเลิกใช้สินค้าที่มาจากอเมริกา ครับ
เราไปชมสินค้าบอยคอตกันหน้าจอ เสียงยัย
ฮะห้ามกินแมคโดนัลล์ ห้ามกินเป๊ปซี่ด้วย
แล้วโค้กล่ะ
โค้กกินก็ไม่ได้ โค้กก็กินไม่ได้นี่
แล้วกินอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นเขาแค่รณรงค์แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเราจะกินไม่กิน
อันนี้พูดดีมีสาระมีสาระลงไปก่อน
ดูขนาดที่พี่น้องที่ซาอุเขากินน้ำโค้กแทนน้ำเปล่าอยู่เลยแล้วนับภาษาอะไรกับพวกเราอ่ะ
แสดงว่าในการบอยคอตพวกคุณไม่เห็นด้วย
แล้ว แล้วไหนหลักฐานล่ะ
Well.
No no.
ถ้าใครมีปัญหา โทรหาเพื่อนผมได้เลยนี่เพื่อนผม
ครับ ท่านผู้ชมเยาวชนกลุ่มนี้เขาไม่เห็นด้วยในการบอยคอตครับ ถ้างั้นเราไปชมโฆษณาสักครู่ครับ
เกาซัร อาบีเสียใจ ที่อาบีต้องบอกความจริงให้ลูกรู้ ที่อาบีเคยบอกว่า มุสลิมเป็นพี่น้องกัน อันนั้น แต่มุสลิมบางคน เขาจะนับเราเป็นพี่น้องกัน นั้นอาบีก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่นั่นมันเป็นมุมหนึ่งของสังคมหรอกนะเยาวชนที่เป็นความหวังมันก็ยังมีอยู่เนี่ย
แล้วไหนล่ะ เยาวชนที่เป็นความหวังของคุณ ตราบใดที่เขายังทำสิ่งที่ฮารอม และเป็นทาสของยาเสพติด และไม่คิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง พวกเราก็จะ ถูกย่ำยีจนไม่จบไม่สิ้นไหนล่ะ เกาซัร รับนี่ไปซะ เอาไปสู้กับไอ้พวกยิวนั่น
ก้อนหินเนี่ยนะอบีจะไปสู้กับรถถังได้ไงล่ะ
สิ่งที่เรามี คือไอ้พวกยิวนั่น ก็คือหัวใจ หัวใจที่ไม่ยอมก้มหัว และไม่ยอมท้อสู้กับไอ้พวกยิวนั่น ถ้าอาบีไม่อยู่ ลูกจะต้องเข้มแข็ง และสู้ และ อย่ายอมก้มหัวไอ้พวกยิวนั่น เป็นอันขาด นะเกาซัร
ครับอบีหนูขอออกไปเล่นข้างนอกนะครับอบี
ได้ ระวังหน่อยนะเกาซัร ถ้าได้ยินเสียงเครื่องบินเมื่อไหร่ ขอให้หลบเข้ามาในบ้านทันทีเลย
ระวังหน่อยกระสุน
ไอ้พวกยิว ไอ้พวกยิว
Kausar! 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 Anak-anak kecil menggoncangkan ibunya yang lemah longlai, tak lagi bernyawa, derita suara batinnya tak siapa mendengarnya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ไหนล่ะ ไหนล่ะเยาวชนที่เป็นความหวังของคุณ เขาอยู่ไหนล่ะ เขาอยู่ไหน
ท่านอย่าลืมสิ ว่าท่านยังมีพวกเราอยู่ ที่เก็บซึ้งความทรงจำเนี่ย ท่านรู้บ้างไหม ว่าตลอดเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา ทุกครั้งที่อิหม่ามอ่านดุอากูนูต วิงวอนขอให้กับพวกท่าน แล้วก็ กับดินแดนต่างๆก็มีเสียงขึ้นมาว่า อามีน อามีน ดังจากมัสยิดไปยังทุกๆมุมโลก
อัลฮัมดุลิลละห์ ที่เราได้ยินแบบนั้น
ฮัลโหลคุณสรภาพครับ
ว่าไงครับ
ผมมีรายงานด่วนจากกาซาครับ
คุณหมดหน้าที่แล้วสำนักงานประเทศไทยต้องการคุณด่วนครับ
เรื่องนั้นผมรู้ดีนะครับแต่ขอให้ผมได้รายงานข่าวเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
นะครับคุณสรภาพผมขอร้องนะครับ
งั้นเร็วๆหน่อยกันครับ
นะครับ ครับผมจะรายงานให้สั้นที่สุด แม้จะมีประกาศหยุดยิงจากอิสราเอลแต่ในทางปฏิบัติแล้วอิสราเอลยังส่งกองกำลังทางอากาศโจมตีอยู่เป็นระยะระยะ และที่แนวโน้มว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อรุนแรงมากขึ้น และนี่ เป็นการสูญเสียครั้งล่าสุด เด็กชายอายุวัยแค่11 ขวบ น้องเกาซัร ถูกสะเก็ดระเบิด ที่กลางหลัง เสียชีวิต กลางอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อ และภาพที่ท่านได้เห็นบนหน้าจอ ก็คือภาพเด็กที่บริสุทธิ์ ที่ถูกทำลายกับพวกยิวเลวนั่น ทำเถอะครับ ไม่ว่าท่านจะบริจาค ท่านจะขอดุอา หรือว่าท่านจะทำอะไรก็ได้ที่เห็นว่าใจของพวกท่าน ได้อยู่กับพวกเขาได้มากที่สุด ส่วนผม นายมูฮัมหมัดเดนบูดู ตัวแทนมุสลิมจากประเทศไทย จะขออยู่ร่วมเป็นร่วมตายกับพี่น้องที่นี่
เสียงดังหน่อยครับ
ทำไม
ใจร้ายสิ้นดี เหตุการณ์เลวร้ายทุกที่ ไม่ย้อนกลับคืน ทอดใจ ลาลา ลาลา ลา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  ลาลา
น้ำตา
สายเลือดชีวิตไม่เคยพบเจอ เหตุการณ์เลยต้องมาเจอ กับคนที่เขา
ไม่ผิด
เด็กๆจะนอนที่ไหนเด็กๆจะกินอะไร อาหารจะกลืนลงไป น้ำเข้าก็ยังไม่มี ทำไมต้องเผาบ้านหนูเผาพาหนูผิดอะไร ทำไมต้องไล่พวกหนู บ้านหนูที่เคยมีสุขแต่ตอนนี้มันหดหู กูร้องให้ใครได้รู้หนู ทรมาน ทำไมต้องเผาบ้านหนูเผาพาหนูผิดอะไร ทำไมต้องไล่พวกหนู บ้านหนูที่เคยมีสุขแต่ตอนนี้มันหดหู ให้ร้องให้ใครได้รู้หนู ทรมาน Sekian dari kami, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.